สวัสดีค่ะมิดฟิลปะปะปะกี้จะถ่ายคลิปอยู่แล้วนะนั่งไม่ดูตามมาตาเรือ นั่งเก้าอี้ตก นั่นก็สวัสดีอยู่กับช่องมิดฟิล ด้วยนะคะ ทุกท่านเลยใครมาชมก็ขอ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีคนกดไลค์กดติดตามแล้วไม่มีคนคอมเมนต์เลยมีแต่คนดู ผมนี่ท้อจริงๆ โอ้ยแล้วผมก็ไม่อยากอยู่กับ อีกแล้ว เป็นอย่างนี้อีกแล้ว ทุกคน ขอปิดคลิปไว้แล้วนะ อ๋อไม่เอามาเก็บมาแล้วตอนแรกจะจะบอกถ่ายคลิปว่าเดี๋ยวจะเอามาเก็บ นะ ของเล่นนะคะ พอพอดีไม่ค่อยอารมณ์ ขอโทษด้วยนะคะเมื่อกี้เมื่อกี้ทำอันนั้นหล่น โทรศัพท์หล่นพอดีตั้งคลิปอยู่ พอตั้งไฟเสร็จแล้วนะคะไฟอ่อนนะไม่ใช่ไฟแบบ เดี๋ยวไฟไหม้หรือว่าน้ำตาลมันจะไหม้เอานะครับ เยอะๆน้ำตาลนะรถตอนนี้ตอนบ่ายหรือตอนเย็น
บ่าย
บ่าย สบายแล้วทีนี้
แล้วเย็นน่าจะ
พอจอเลย ขอไปกินมาม่าก่อนนะคะครับ อืม นี่ก่อนมาเดี๋ยวไปด้วยขอยังบอกว่า เดี๋ยวไปดูงานหรือว่าไปไปดูสิ่งที่ต้องทำอะไรแบบนี้เออเดี๋ยวไปเคลียร์กับเพื่อนก่อนว่าเออกดติดเอออะไรมั่ง โอเค